วนจุดต่างแปลว่าถ้าอะไรเราไม่ตรงกันก็อย่าพูดแล้วกันเดี๋ยวมันกระเทือนใจเดี๋ยวมันจะกระทบกัน เราก็เฉยไว้ จนกระทั่งว่าหนักเข้าหนักเข้าไปร่วมกับกลุ่มอะไรชีอะห์สุดโต่ง ไม่ต้องใครแล้วครับพี่น้องสังเกตในที่บ้านเมืองกำลังวินาศสันตโลอยู่เนี่ยชื่ออะไรนะฮามาสใช่ไหม ประทานโทษนะท่านรักและท่านมาคุยกับผมได้เลย ปฏิบัติการที่ ผิดต่อหลักการศาสนานำมาซึ่งความหายนะ ผมบอกได้เลยคือทำผิดหลักการศาสนา 100% ไม่ใช่ญิฮาด ไม่ใช่กฎเกณฑ์ใดๆที่กระทำเช่นนั้นแล้วก็เอาความเจ็บปวดของคนที่อยู่ในอะไรในกาซา มาทำไม มาอ้างว่ามุสลิมกลุ่มนู้นแย่ไม่ช่วยมุสลิมกลุ่มนี้แย่ไม่ช่วยมุสลิมกลุ่มนู้นแย่ไม่ช่วยมีแต่กลุ่มที่อะไร ที่ช่วยก็คือกลุ่มชีอะห์เท่านั้น ถ้าซุนนะห์ไม่คบกับรอฟิฎอฮ์กับคนที่ด่าท่านหญิงไอชะห์กับคนที่อะไรตัดสินว่าเหล่าซอฮาบะห์นั้นเป็นกาเฟรส่วนใหญ่ แต่นี่ไม่ใช่นี่แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างคุณไม่ได้ต่อสู้เพื่ออิสลามคุณต่อสู้เพื่อดินแดนของคุณ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องญิฮาดทั้งนั้น วันนี้สะเทือนใจนักวิชาการพวกปากสว่างทั้งหลายบางคนประกาศเลยผมขอสู้อะไรนะเป็นอยู่กับฮามาสยันกิยามัตนั่นมันจะฮะ คำพูดของคนจะเห็น ผมบอกได้เลยแล้วบางคนก็ชื่นชม วันนี้พี่น้องครับผมไม่อ้ำอึ้งอ่ะผมมาทีเดียวแล้วก็กลับแล้ววันหน้าท่านไปเชิญอยู่แล้ว หรือเชิญก็วัลลอฮุอาลัมแต่วันนี้ผมได้พูดในสิ่งที่ผมอยากพูด เพราะฉะนั้นหนึ่งอิควานมุสลิมีนแนวทางนี้ท่านอย่าหลงกลเด็ดขาดเป็นแนวทางดอลาละอีกแนวทางหนึ่งซึ่งวันหนึ่งถ้ามีโอกาสจะลงลึกในรายละเอียดถ้ามีโอกาสแต่ถ้าไม่มีโอกาสพี่น้องก็ไปค้นหาไปแสวงหาซึ่งเราก็มีคลิปวิดีโอมากมายก่ายกอง เราไม่ได้เกลียดชาวปาเลสไตน์เรารักพี่น้องมุสลิมีนแต่การกระทำที่ผิดหลักการนำมาซึ่งความหายนะยิ่งใหญ่เสร็จแล้วก็เอาอันเนี้ยไปเขาเรียกว่า ไปทำมาหากินกัน สุดท้ายก็กลับมาด่าอะไรวะฮาบีเออาก็โยนวะฮาบีนึกออกไหม ซึ่งเขาห้ามไว้แล้วอุลามะเขาห้าม ไปดูประวัติของการต่อสู้ของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคุณทำผิดหลักการ ลาตุลกูบิไอดีกุมอิลาตะฮลุกะไม่พร้อมไม่มีศักยภาพแล้วคุณไปเปิดก่อนไปเปิดสงครามกับคนที่ เลวสุดๆแล้วมันจะเหลืออะไรไหมล่ะ
شباب أرخصوا العمر وبدر يتبع وآخر النداءات وآخر صيحة كانت. صح يا زهراء.